สวัสดีครับ
พี่แดงครับ
ก็จะไปไหว้ปู่
นี่มาไหว้นั่นเนาะ
ผู้ชม
ค่ะ
ผู้ชงข้างบน
เคยอยากได้นานแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็ประสบผลสำเร็จดังความปรารถนาของพี่แดงแล้วนะครับอ่ะ
ครับผม
เราใหญ่มากเลย
องค์ใหญ่มากเลย
อ่ะ
ดู
ใหญ่
ยก
ตั้งแต่
เลย
ยกขึ้นมาเมื่อเช้า
ไม่เป็นไร
เองนะบูชามานานแต่ไม่เคยคิดว่าจะได้
มันเป็นยังไง
วันเดียวผม
<chuckles>
อ่ะ
โอ๊ยบอง
เนี่ยเนาะเปียตระ
อ่ะกำลังจะดูนี่ครับ
ครับใช่ไหม
คุณผู้ชมนะกำลังปู
ลองสันค่ะ
นี่ครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับอ่ะ
ค่ะ
องค์ใหญ่มากเลย
อันนี้
องค์ใหญ่มากเลยนะครับอ่ะโอเค
สวยงามค่ะ
สวยจริงๆนะเนี่ย
สวยจริง ๆ ค่ะ อันนี้คือปู่ภุชงค์ที่เอฟ
เนี่ย ปู่ภุชงนาคราช
ซี
เห็นไหมครับ คุณผู้ชมนะครับเจ็ดเสียน
ถวายให้นะคะ
ครับ
อ่ะที่พี่แนงบอกว่าเจ็ด
ครับ
เออพี่นางบอกว่าเจ็ดอะไรนะเจ็ดเสียน
พี่นางคะน้ำค่ะ
เจ็ดหนึ่ง
ค่ะ นั่นแหละ
ปู่น่ะเขา ว่าเอาผ้าขาวมาทำเบ้าให้เขาดีกว่าไปทิ้ง ให้ทำให้สองสองอัน
อืม
ก็ไปทำเสร็จแล้วล่ะเบ้าก็ทำถวายเมื่อเช้าแล้ว คืนเบ้าให้หลวงปู่แล้วเมื่อเช้า
โอ้ทำแล้ว
ครับ
ไหนบอลอยู่ไหน
อยู่ตรงหลวงปู่ตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูกัน
ค่ะ
ครับ ก็ทำเบ้าแล้ว
โอ้
แล้วก็ทีนี้เมื่อคืน เมื่อคืนนอนนอนในเต็นท์นะเพราะว่าแม่ยายมานอนด้วยกับลูกสาว
ค่ะ
ก็มานอน ทีนี้ก็ว่าปู่ปู่ขาวนะก็เดินลงไป ปู่ลงองค์ปู่น่ะก็เดินลงไป ก็บอกเลขมันออกอย่างตัวนี้นะ
ค่ะ
อืม
มันออกตัวนี้จริงๆจริงๆเนี่ยที่
ตัวไหน
วันแรกถ้าให้น่ะ ให้เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่งให้วัน
ค่ะ
ครับ
แรก
ครับที่ว่ามาถ่ายวันนั้น
อือ
แต่ว่า
อืม
ค่ะ
เมื่อคืนน่ะเขาถือกระดาษก็บอกว่า
ใช่ใช่
เลขมันออกตรงนี้มันมันมันไม่ใช่ออกกลับแบบนั้น เลขมันออกแบบนี้
อืม
ค่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูชัดๆเลย
ก็ เลขตัวเดียวกัน แต่ว่าอันนี้มันมาห้าเจ็ดหนึ่ง
อืมสลับที่
สลับที่กันอยู่
สลับที่กันอยู่
ครับ
ค่ะ
ตัวเดียวกันอ่ะพี่พี่แนงถือนิ่งๆหน่อยเอาจากนั่นแหละโอเค
ครับ
ค่ะ
อ่า ไม่ต้องโยกไปมาเออนี่แหละ
ค่ะ
ก็มี ห้าเจ็ดหนึ่งกับแปดเก้าสอง
เก้าสอง
ครับ
ค่ะ
อ่ะ ข้างบนฝันไว้ไงนะพี่แดงถึงไม่ได้ตัวเลขตัวนี้
ว่าเขาถือกระดาษ ถือกระดาษสีขาวไปน่ะ
ถือกระดาษที่เข้าไป
ปูขาวก็เดินลงไป ก็บอกว่าเลขมันออกแบบนี้นะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเลขคือเลขตัวนี้ ไม่แต่จริงๆอ่ะตัวเองให้วันก่อนแล้วให้เจ็ดห้าหนึ่ง ให้ไปแล้ว
อ๋อมันสลับที่กันเฉย
ครับครับเป็นเลขตัวเดิมแหละแต่ว่ามันสลับที่กันอยู่
ตัวเดียวกัน อ่ะ
สลับตำแหน่ง
ครับแล้วฝันเมื่อคืนนี้ใครให้นะ
ปูขาวครับ
ปูขาว
ครับ ปูสวงนั่นแหละองค์ปู
ปูสวงอ๋อ
ครับ เดินลงไป
หลวงปู่
ปูขาวก็เดินลงไปก็เขาบอกว่า เลขมันออกมันออกอย่างนี้นะก็ถือกระดาษไปไปแผ่นหนึ่งกระดาษไอซีนนะก็ถือกระดาษไปแบบนี้แหละถือไปแล้วก็เขาไปยื่นให้
อ๋อ ไปยื่นให้
ครับ ไปยืนก็ไปเรียกไปนอนอยู่ในเต็นท์นั้นข้างนอกว่าเมื่อคืนไปนอนอยู่ข้างนอก
ครับ
ก็อันนี้ก็ฝันวันก่อน ฝันว่า ปุกตาลนะก็จะให้ให้ทำเบ้าให้ บอกว่าเขาว่า เกิดอยู่โจไทเวียนแซงซอนนะอยู่บนเธอแคลงเธอแคลงก็ยื่นยืนยืนตุรถ พูดนะ
อืม
เขาบอกว่าให้ทำเบ้าให้หลวงตาให้หลวงตาไปไปวิ่งอะไรเงี้ยนะ ก็ทำแล้วทำเสร็จแล้วล่ะ ก็ไปถวายให้เมื่อเช้า ก็นี่ก็เลขก็ก็เมื่อเช้าก็เขาอัญเชิญองค์พ่อปู่มาก็มารับมาใส่กันห้ารับแล้วล่ะครับ ปู่มาอยู่
ปู่พุทธชง
ครับใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเจ็ดเสียน
<laughs> ครับ ครับเกษียณหนักหนักมาก
หนักเนาะปู่เนี่ย
ยกสี่คนห้าคนแทบไม่ขึ้น ยกมาจากข้างล่างเมื่อเช้าพักแล้วพักอีกยกมาทีละนิดทีละนิดยกมาก็จะมาถึงตรงนี้
ค่ะ
ก็หนักมาก
ครับ อันนี้คือเจ้าภาพเขาชอบหรือเป็นสายพญานาคโดยตรงด้วยเนาะ
ค่ะ
ที่
ครับ
คือ
ได้ยินข่าวมาก็
ครับแล้วก็ไม่รู้ก็เขาฝากมากับพี่บุญช่วย
ละ เออ
ค่ะ
ก็ฝากมา
เห็นเห็นเขาบอกว่าอ่าสายบุญท่านบอกว่าออกคลิปไปปุ๊บนะรีบจองเลยกลัวไม่ทัน
ครับ
นะครับท่านอ่าชื่ออะไรนะเดี๋ยวขอ
ก็ วันนั้น
ท่านชื่ออะไรคุณหทัยผล
อ่านชื่อ ขอดูชื่อ คุณ
ชื่อหทัยผล
ห
จาตุระโอภาสจ้ะ
ไทยพล
ครับ
จาตุระโอภาสโอ้ชื่อเหมือนภาษาบาลีจตุโอ้โห
ครับ
จตุระโอภาส
จตุระ
ครับ
จตุระโอภาส
จตุ อือหือ
จาตุระโอภาสจ้ะคุณหทัยผล
เป็นคาถาเหมือนจตุมหา
ครับ
ราชิกาเลยเนาะเป็น
จ้ะ ค่ะ
ก็เป็น
ชื่อเพราะนามสกุลเพราะ
ชื่อ
ชื่อ
มาก
เพอค่ะสำหรับลูกหลานพญานาค
อือหือเป็นสายพญานาคนะจ๊ะ
สายพญานาคโดยตรงเลยเนาะสายเดียวกับพวกเราเลย
ครับ
สายมู
นะครับโอ้ต้อง
ก็
อืม
ขอบคุณเด้อสำหรับคุณพี่นะครับ
ตรงนี้
จ้ะ
เนาะ
ตรงนี้จริงๆพญานาค
ก็
อืม
ก็หลายองค์อยู่
ค่ะ ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกับคุณพี่นะคะ
ก็ ครับ
คืนนี้ทางออก
ครับ ตรงนี้เป็นทางออก ทางออกถ้ำ
โอ้
ค่ะ ทางออกถ้ำ
ทางออกถ้ำ
ก็จริงๆตัวเองก็เคยนั่งสมาธิตรงนี้
ของท
ครับ
ค่ะ
แรกๆเลยก็เห็นภูเขา ภูเขาเขาจะเดินมาเขาจะจับบาร์แล้วก็เขาก็เดิน
อันนี้เป็นทางทางออกนะคะ
เดินเข้าไปในถ้ำตรงนี้
ทางออกเดินเข้าทางนี้หรือทาง
เคยชวนพี่พันธุ์เข้าแล้วไม่กล้าเข้า
ทางออกแต่ว่าเขาเขาเดิน เดินเข้ามาเขาเป็น แต่จริงๆข้างในเนี่ยถ้าใครเคยเข้าในถ้ำ
จ้ะ
จะมีหินนอนอยู่เรียบๆแผ่นหนึ่ง
ค่ะ
โอ
ค่ะ
นั่นก็จะเป็นเตียง
้
เตียงที่เขาพัก
อ๋
โอ
ที่เขา
อ
้
นั่ง
ที่ปูนั่งวิปัสสนา
นั่งครับ ครับ นั่งแล้วก็นอนอะไรอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
แบบถ้าเขาพูดยังไงไม่ ไม่
ค่ะ
ไม่ค่อยเข้าใจกับภาษา
ภาษาคือเลยเคยนั่ง
ก็จะเป็นจะเป็นแท่นแท่นนั่งเพื่อปะ
แท่นนั่ง
นั่ง
ปฏิบัติ
ครับถ้า
วิปัสสนาอยู่ตรงนั้นเนาะ
ถ้าใครจะ ใครเคยเข้าไป มันจะเป็นหินแผ่นเรียบอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแผ่นใหญ่เหมือนเตียง เท่าเตียงเท่าเตียง
ค่ะ
เท่าเตียงนั้น ก็เดี๋ยวอันนี้ก่อน
จ้า
ให้ตัวเองว่างๆก่อนนี้ก่อน
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ว่าง
พี่พันธุ์ชอบพามากินข้าวป่าที่นี่ค่ะ
<laughs> อร่อยมากทีนี้
ว่างๆก็ต้องมา
อร่อยนะกินข้าวตามป่า
ว่างๆต้องมาถ้ำพี่แนงพี่นางตลอดเลยค่ะ
ครับ นี่เรา
ค่ะ ก็
อ่ะ
สำหรับวันนี้ก็เป็นให้เป็นแนวทางก่อนเนาะพี่แนงให้เป็นแนวทาง
ครับให้เป็นแนวทางกัน
เดี๋ยวเราจะมาตามโค้งสุดท้ายของพี่แนงอีกนะคะ
ครับถ้าเลขจริงๆ เลขจริงๆอ่ะต้องดูวันพระอีกทีหนึ่ง ถ้า
ค่ะ
พระ
ถ้าเลขไม่เปลี่ยนก็ยังเป็นตัวนี้ อันนี้ก็วันก่อน
ค่ะ
วันก่อนผมเขียน ผมเขียนเป็นเจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
ค่ะ
ครับ เขียนวันก่อนที่ให้คลิปก่อนไปแล้ว
จ้ะ
ก็เขียนเจ็ดห้าหนึ่ง
ค่ะ ก็ยังเป็นยังยังเลขตัวเดิมอยู่
ก็ เลขตัวเดิมแต่ว่าสลับตำแหน่งกันอยู่เฉยๆ
แค่สลับตำแหน่งค่ะ
ก็ยัง ก็ยัง
ก็ยังอยู่ตัวเดิมอยู่
พูดกับหลายๆคนว่าถ้า
ค่ะ
ถ้าเป็นเลขตัวเดิมเขาจะมาย้ำ ย้ำเป็นเลขตัวเดิมตัวเดิมอยู่
อีก ใช่ค่ะใช่
อีก อ๋อจะย้ำอีกรอบ
ครับ ก็ยังเป็นเลข ถ้าอันนี้เป็นรอบสองแล้วก็ยังเป็นเลขตัวเดิมแต่
ค่ะ
ครับ
สลับตำแหน่งกันอยู่เฉยๆครับ
เดี๋ยวเรามาตามโค้งสุดท้ายอีกวันพระว่าจะยังอยู่ตัวเดิมอีกไหม
ครับ
นะคะ
ครับอ่ะสำหรับพี่แนงเนาะก็มีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมพี่แนงนะครับเพราะว่าวันนี้
ก็
ก็ขอบคุณ
ขอขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี รวยๆใครที่รวยแล้วก็ให้รวยยิ่งขึ้นใครที่จนก็ขอให้รวย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างที่พันจนก็ขอให้รวยเนาะ
ครับ <laughs>
ค่ะก็
ขอ
ทุก
ขอ
ให้รวยบ้าง
คนนะครับขอให้
ขอบคุณเศรษฐี
นะครับอ๋อ
รวย
ใจบุญที่มาทำถนนให้สำหรับวันนี้แล้วก็
ครับ ก็
อ๋อครับ
สำหรับที่ถวายปู่ภุชงค์ด้วยนะคะ
ครับถวายปู่ผู้
ค่ะ
อ่าสา
ชงและตัวเองจริงๆ
ค่ะ
ไม่เคยไม่เคยว่าตัวเองอาจจะได้องค์ใหญ่ขนาดนี้มาอัน
คิด
ค่ะ
นี้ก็ดีใจมากและก็ปลื้มมากแล้วก็ไอขออนุโมทนาสายบุญด้วย
ค่ะ ค่ะสาธุจ้า
ที่
แล้วพี่พี่แนงอยากได้อะไรอีกที่ที่ความฝันอะที่ไม่ไม่ถึงความฝันที่เคยฝันเจอมี
ให้องค์ใหญ่
ที่เราอืม
อะไร
ก
อืม็
ฝันก็จริงๆและจริงๆตรงนี้น่ะถ้าพญานาคก็ฝันหลายองค์ไม่ใช่แต่แค่องค์เดียว
ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นจริงๆตามที่ว่าความความฝันก็ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ปู่ขาวปู่ผู้ชงเข้ามาอยู่แต่
ค่ะ
ปูขาวปู
จริงๆครับ
ปู่ขาว
ขาวก็คือปู่สวง
ครับก็ไม่
คือเป็นเป็นปู่พญานาคไหม
ไม่ไม่แน่ใจ
เป็นปู่พญานาค
ก็เป็นปู่พญานาคปู่ขาวเพราะว่าห่ม
ค่ะ
อ๋อ
ขาวแล้วก็หนวดยาว
ค่ะ
หนวดขาวอะไรขาวหมดเลยแล้วก็มัดผมเป็นจุกสีขาว
ค่ะ อันนั้นอันนั้นปู่ชง
ครับที่ที่ที่พี่พี่แนงฝันที่ปู่พญานาคตะโกนบอกเลขน่ะเป็นปู่พุทธชงไหมวันนั้นที่บอกว่าเลขออกตัวนี้ตัวนี้น่ะวันนั้นน่ะ
ครับ วันนั้นก็ฝันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเป็นว่าเป็นปู่ที่อยู่ข้างในนี้ก็หลายๆปู่นั้นก็ฝันว่าว่าเขามาบอกว่าเขาชื่อปู่จันทร์
จ้า
เขาจะมาเข้าไอ้พรรษาที่นี่
อ๋อปู่จันทร์
จ้า
ก็ที่ว่างวดงวดที่ออกว่าสองห้าไอ้เจ็ดสองห้าน่ะ
อ๋อ
ก็เมื่อเข้าพรรษาเขามาเข้าพรรษาอะไรเงี้ยนะแต่ส่วนมากน่ะเขาไม่ได้บอกชื่อก็จะเห็นแต่ร่างเห็นบางครั้งก็เห็นแต่ครึ่งครึ่งครึ่งท่อนเป็นข้างล่างเป็นเป็นเป็นงูอะไรอย่างงี้แต่ข้างบนก็จะเป็นตัวคน
พญานาค
ค่ะ
ครับอย่างนี้บางครั้งก็จะ
อ๋อ
อืม
เห็นเป็นเป็นพญานาคเลื้อยลงมาแล้วก็กลายร่างเป็นคนอะไรเงี้ยก็เดินเข้าอะไรอย่างงี้นะ
อ่ะ
ค่ะ
ก็ตัวเองก็ไม่ค่อยรู้ว่าองค์พญานาคน่ะมีกี่องค์มีกี่ตระกูลอะไรเงี้ย
สิบสองสิบสองตระกูลค่ะ
ครับก็ตัวเองก็ไม่รู้
สิบสองตระกูล
สิบสอง
ก็
เนาะแล้ว
ตระกูล
ตัวเองก็ไหว้หมดไหว้
ก็
ค่ะ
ไหว้ทุกองค์นับถือทุกองค์
อ่า ครับแล้วเมื่อเช้าเนี่ยหลังจากทำถนนเห็นเห็นว่าเห็นเห็นงูใหญ่
ใช่
ครับ
อ่ะ
แม่แม่ยายตอนเขาเทรอบแรกน่ะ
ครับ
ค่ะ
เทก็ไปยืนอยู่กับแม่ยายตรงนั้นแหละก็แม่บ้านเขาก็นั่งอยู่ที่นี่กับลูกสาวก็ไปยืนอยู่พักหนึ่งงูใหญ่ใหญ่กว่าแขนเนี่ย
ค่ะ
ยาวว่าแขน
ค่ะ
ครับเลื้อยมาตรงตรงที่ทำถนนแล้วก็ชูคอขึ้นก็แม่ก็
สูงไหม
แม่ก็บอกโอ้ยงูแม่แม่ก็กระโดดมาฝั่งนี้เพราะแต่งูอยู่อยู่ฝั่งนู้นของถนนผมยืนอยู่ฝั่งนี้กับกับแม่แม่ยายเพราะเขาเห็นแล้วก็เขาก็ค่อยๆลงแล้วก็เลื้อยกลับไปตัวใหญ่ก็
ถอย สูงชูคอสูงเยอะไหม
ก็ประมาณประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้
ครับประมาณสอง
ดำเลยองค์ดำเลยใช่ไหม
ครับตัวสีดำดำเลื่อม
อืม
ค่ะ
ดำดำๆก็ตัวเองก็มองไปก็เห็นแต่เห็นแวบเลี้ยวเข้านะ
วิบแล้วก็เข้าไปเลยเนาะ
ครับเลี้ยวเข้าไปเลยก็แม่แม่เห็นก่อนแม่บอกไอ้ยงูก็แม่ก็
ค่ะ
กระโดดมาฝั่งนี้นะกระโดดมาเพราะว่าผมยืนอยู่ต้นต้นยางอยู่ฝั่งนี้แหละทั้งสองคนแต่งูมันอยู่ฝั่งโน้น
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ฝันนะเห็นจริงๆนะ
งูเขาอยู่ เห็น
เห็น
ไม่
จริงๆ
จริงๆเลย
เห็นจริงๆแล้วครับ
ก็ยังพูด
ตัวประมาณไหนคะ ใหญ่ประมาณไหน
ใหญ่ประมาณ
เท่าแขน
อ๋อเท่า
แขน
โอ้ใหญ่
แขนโอ้
ครับ
เลยนะ
อยู่ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ก็ยังพูดกับแม่เลยว่าโอ้แม่เขามาไอเขาให้มาดูถนนแล้วแล้วแม่ที่อัญเชิญเขามาเมื่อเช้า
จ้ะ
เขาก็ให้
อ๋อ
อืม
บริวารเขาอะไรเงี้ยมาดูมาดู
มาดู
อืมมาดูว่าเป็นยัง
ว่า ถนนสร้างสร้างจริงไหมอะไรจริงไหมอะไรเงี้ยนะ
ใช่อืม
ก็ยังคิดในใจบอกโอ้เขาให้บริวารเขาแหละไม่ไม่ต้องตกกลัวหรอกเพราะว่าเขาให้บริวารอะไรเขามาดูว่าถนนสร้างฟุตบาทอะไรเงี้ยนะก็อนุโมทนากับเจ้าของอันนี้
มาดูเนาะ จ้ะ
เอฟซีด้วยเนาะที่
ด้วย กับเอ
ค่ะ
ทำถนน
ซีด้วยที่ทำถนนด้วยแล้วก็อัญเชิญปู่พญานาคมาอยู่ด้วยก็เขารับรู้แล้วล่ะรับรู้ตรงนี้
ครับ อ่า
ดนตาอังเกตดนตาธรรมตันนี่ก็รับรู้
รับรู้หมดเนาะ
ครับรับรู้ครับเพราะว่ามัน
รับรู้หมดแล้วเนาะ ว่าเราทำจริง อุ๊ย พูดแล้วขนลุก
ครับ
<chuckles>
ตรงนี้
ต่อไปก็
ค่ะ
ได้มาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ครับ
สิ่งดีๆก็จะมาเรื่อยๆถนนก็มาแล้วอะไรก็มา
สิ่งดี ๆ ก็จะเข้ามา ค่ะ
ครับ
แล้วเรื่อยๆ